สวยจนหยุดหายใจ โบว์เมลดาสวยเซ็กซี่ในลุคเสื้อสายเดี่ยวลูกไม้สีขาวสำหรับนางเอกสาวซุปตาร์อย่างโบว์เมลดา สวยออร่าอยู่ตลอดเวลาเลยจริงๆค่ะ เพราะว่าใครที่ติดตามใน ไอ จี ของโบ ก็จะได้เห็นความน่ารักสดใสของเธอออกมาอย่างต่อเนื่อง โพสต์ภาพทีทำเอาหนุ่มๆใจละลายไปตามๆกันยิ่งเวลาที่โบต้องออกงานด้วยแล้ว บอกเลยค่ะว่าจะต้องสวยเป๊ะ ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลย ทำคนจ้องมองกันทั้งงาน ซึ่งแต่ละลุคของโบนั้น ก็ไม่เคยทำให้แฟนคลับต้องผิดหวังเลยล่ะค่ะ สวยสับออร่ากระจายแบบสุดๆ มองไม่มีเบื่อเลย ไม่ว่าจะมุมใกล้หรือว่ามุมไกล โบก็เอาอยู่ค่ะ สวยจริงไม่จกตา แต่ละภาพคือ damage รุนแรงมาก ล่าสุดโบก็ออกมาสาดออร่าความสวย ในชุดสายเดี่ยวลูกไม้สีขาว ไม่ว่าจะมองยังไง ก็มีแต่ความสวยทะลุจอออกมา โดยโบโพสต์ภาพ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า อุ๊ยละครใต้เงาตะวันมาแล้วนะไปดูกัน สวยจนใจจะวายแล้ว เป็นนางเอกสาวที่สวยแบบไม่มีหยุดพักเลยจริงๆ ไม่ว่าจะลุคไหนก็เต็มสิบค่ะ